สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คนเกิดวันอังคารนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะครับแบบเซนติคอร์สนะครับทั้งหมด10ใบด้วยกันนะ ขอให้คนเกิดวันอังคารนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ ตั้งจิต นะในเรื่องของการทำสมาธินิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ส่งพลังงานมาถึงไพ่นะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับในเรื่องของพลังงานของคนเกิดวันอังคารพลังงานดีนะพลังงานดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของ จุดนะตัวตนของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ การเริ่มต้นนะไพ่ขึ้นเป็น4ไม้นะคือ4ไม้คือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะรวมไปถึงพลังงานของครอบครัวด้วยนะ ในเรื่องพลังงานที่อยากจะให้เกิดความสุขนะให้เกิดความ คิดความต้องการอยากจะสมหวังอยากจะสำเร็จนะ แล้วไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ9ถ้วยนะครับบ่งบอกเรื่องของความที่มันเริ่มจะ ไม่อยากจะไปอะไรใครเยอะแล้วอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะๆผ่านอะไรมาหลากหลายอย่างนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่อยากจะโฟกัส คนรอบข้างคนรอบข้างนี่ต้องวงเล็บนะคนในครอบครัวคนที่คุณแคร์คนที่คุณรักมันเจอเรื่องหลากหลายอย่างมาเยอะมากๆดังนั้นในจุดตำแหน่งของตัวตนมันเป็นจุดตำแหน่งที่อยากจะโฟกัสนะสิ่งที่ดีจริงๆนะเพราะว่าไพ่จากปัจจุบันเนี่ย นะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันพยายามจะ ดูสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขที่สุดเพราะว่าอะไรนะเพราะอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของ อะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมาอะไรก็ตามที่ได้พบได้เจอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะหรือมีแนวคิด วางแผนชีวิตนะทุกๆอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นว่าในอดีตคุณมีอะไรแบบ ไอเดียความคิดแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งส่งผลในปัจจุบันในการที่โอเคมันเริ่มอยากจะเริ่มต้นแล้วเห็นไหมเนี่ยเริ่มอยากจะเริ่มต้นแล้วเริ่มอยากที่จะทำแล้วแล้วก็ต้องใช้การลุยนะการกระทำแล้วก็ต้องเริ่มจากการที่ ชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นนะโดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากและในส่วนในเรื่องของอนาคตนะครับถามว่าสิ่งที่จะเริ่มต้นหรือสิ่งที่คุณคิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยสำเร็จไหมไพ่ขึ้นไปที่ Empress นะThe Empress คือความอุดมสมบูรณ์นะคือความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะในสิ่งที่ ได้คิดได้ทำได้ลงมือทำนะครับแล้วไพ่ขึ้นเป็นต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นสี่ถ้วยบ่งบอกเรื่องว่าเลือกเยอะเกินไปนะบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คิดที่ทำเนี่ยก็ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะอย่าไป งึกงักไม่ทำไม่เอาดีกว่านะมันเป็นสิ่งที่ต้อง ลงมือทำก่อนเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของมุมมองนะหลายอย่างมันเป็นเรื่องของความคิดนะทุกๆอย่างมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ใจต้องใช้ใจในการกระทำบางอย่างมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วมันเกิดจาก ตัวคุณเองบางทีมันก็ขี้เกียจบ้างไม่อยากทำบ้างก็มีเหมือนกันนะระวังให้ดี ในตำแหน่งของคนรอบข้างนะคนรอบข้างสังคมคนรอบข้างเป็นอย่างไรจริงๆสังคมรอบข้างดีนะ รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณด้วยและคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆกับคุณ และรวมไปถึงทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวเนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณในหลายเรื่องหลายด้านนะครับเพื่อจะ สนับสนุนคุณให้คุณเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือคุณคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็ มีความสมหวังแห่งใจนะครับ ในตำแหน่งของอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น8เหรียญนะครับตำแหน่งอุปสรรคบ่งบอกในเรื่องของการลงมือทำการกระทำนะการลงลึกลงรายละเอียดต่างๆความรอบคอบ ความใจร้อนเนี่ยต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นอัศวินถือดาบเนี่ยคือคิดอะไรบางอย่างระวังความใจร้อนเอาไว้นะเพราะว่าความใจร้อนเนี่ยมันทำให้ไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันเกิดความผิดพลาดได้ง่ายระวังให้ดีเหมือนกันนะหรืออย่างเช่นเวลาคุณจะอย่างเช่นทำงานแบบนี้เอกสารเราต้องโฟกัสให้ดีนะเรื่องตัวเลขต่างๆใส่ตัวเลขพิมพ์ตัวเลขนะภาพไม่มีการโฟกัสดีๆไม่มีการมาตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกใจร้อนทำไปเถอะไม่เป็นไรนะก็ทำให้มันผิดพลาดได้และผิดพลาดต้องมานั่งแก้ใหม่หมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดในเดือนกรกฎาคมนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ คนโสดเป็นพลังงานของการมองหาความรัก <laughs> มองหาความสุขนะครับอย่าใจร้อนนะในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่พยายาม มองหาคนดีๆสักคนหนึ่งมองหาช่องทางที่สมหวังดังใจเพราะว่าในตำแหน่งตัวตนของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่คุณเองเริ่มที่จะ หาความรัก ให้ได้ดังใจหาความรักที่มันเหมือนกับ ความรักแบบครอบครัวความรักแบบอุ่นใจไม่ได้เป็นความรักที่มันเหมือนคบเลิกเลิกแต่เป็นความรักที่จริงจังนะครับมันเริ่มที่จะมองอนาคตมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถามว่าโอกาสในเรื่องของความรักจะมีโอกาสเข้ามาไหมเนี่ยมันไพ่ขึ้นไปในเรื่องของคนจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรแต่ก็ต้องระวังว่ามันจะไม่ทุกข์ใจหรือคุณมีโอกาสเลือกเยอะจนเกินไปเหมือนกันนะกับความรักเพราะว่าคุณอยากจะได้คนที่ชัดเจนคนที่ดีจริงๆมันจึงต้องใช้เวลานั้น เปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่จะพบรักของคนเกิดวันอังคารนะครับอยู่ที่ 70% เยอะนะ 70% ทำไมถึงไม่ถึง 80 ทำไมไม่ถึง 100เพราะว่ามันมีคนเข้ามาก็จริงแต่คุณ เหมือนแบบโฟกัส คุณมีความชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณอยากได้มันไม่ได้โดยแบบทันทีต้องใช้การคัดกรองต้องใช้การทำความรู้จักนะต้องใช้เวลานะครับมาดูซิว่าวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ให้เกณฑ์พบรักเนี่ยเพิ่มมันขึ้นทำอย่างไร โอ้โหมาพอดีเลยนะ ไพ่กระเด็นมาพอดีเลยนี่ไพ่ขึ้นเป็น ราตรีเทวีนะครับ ไพ่ขึ้นพลังงานของการหยุดรอนะครับอย่ารอนะเนี่ยไพ่ขึ้นเนี่ยสี่ถ้วยอย่ารอนะไพ่ตำแหน่งอนาคตด้วยคือมันมีคนเข้ามายื่นมือเข้ามาแล้วจีบคุณแล้วนะแต่คุณไม่ชอบอย่ามัวแต่รอบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่ สิ่งนี้อาจจะใช่ก็ได้นะคุณยังไม่รู้จักเลยคุณตัดสินไปแล้วเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงแค่นิสัยเล็กๆน้อยๆที่คุณตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนที่คุณไม่ชอบนะเขาเป็นคนเจ้าชู้เราตัดสินไปแล้วหรือฟังจากคนอื่นมานะคนอื่นซุบซิบนินทาอย่าไปยุ่งคนนี้เลยนะคนนี้ไม่ดีคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นแบบนี้ทั้งที่คุณไม่รู้จักอะไรกับเขาเลยนะมันทำให้โอกาสในเรื่องของการพัฒนาความรักเนี่ยมันก็ถดถอยลงไปได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปอีกจาก70กลายเป็น60 50 0เลยเนี่ยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเครียดนะครับคิดเยอะเกินไปนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมันอยู่ที่ความคิดมันอยู่ที่ เรื่องราวของอดีตของตัวคุณด้วยเกี่ยวกับความรักนะครับ บางที ความคิดนะมันนำพาซึ่งเวลาคุณเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เจอการกระทำบางเหตุการณ์เนี่ยมันยิ่งทำให้คุณตัดสินใครบางคนทำให้มันเกิดความผิดพลาดไปได้หรือคุณเครียดเรื่องงานคุณเครียดเรื่องชีวิตคุณเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้จนเกินไปทำให้ไม่มีเวลาไปโฟกัสนะหรือว่าทำให้คุณไม่อยากจะไปอะไรกับใครเลยเนี่ยสิ่งนี้มันทำให้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ มีการพบรักเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปจากความเครียดเรื่องอื่นๆด้วยความเครียดเรื่องความรักด้วยความเครียดเรื่องสิ่งต่างๆที่มันกินจิตใจตัวคุณไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่นะคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะเจ้าชะตาเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักครอบครัวนะความรักครอบครัวอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันอยากจะมีความสุขกับคู่ของคุณนะครับแต่ก็ คู่ของคุณเนี่ยเขาก็พยายามมองที่จะสร้างนะต่างฝ่ายต่างดีนะเพราะว่าตำแหน่งคุณเนี่ยนะตำแหน่งของ คนเกิดวันอังคารเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น4ไม้เห็นไหมแต่คู่ของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น3ไม้เป็นไม้เหมือนกันมันก็มีความบ่งบอกได้ว่าเราทั้งคู่มีการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันไหมหรือว่าทำธุรกิจเล็กๆร่วมกันหรือเปล่าหรือการวางแผนอนาคตเพื่อจะให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น มีอะไรวางแผนร่วมกันหรือเปล่าแต่ก็สิ่งที่ต้องระวังนะในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ระวังเรื่องความใจร้อนระวังเรื่องของอัตตานะ อัตตาที่บ่งบอกเรื่องอะไรนะบ่งบอกเรื่องของความที่ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เธอเป็นแบบนั้นเธอเป็นแบบนี้แล้วไม่ได้คุยกันจะต้องระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆมีอะไรก็พูดมีอะไรก็คุยกันเยอะๆนะเพราะว่าในเรื่องของ พลังงานของการเข้าหาพลังงานของความเข้าใจเป็นจุดหลักที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ เกณฑ์ความรักที่หวานชื่นของคนมีคู่นะครับอยู่ที่ 80% นะถึงแม้ว่าจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนลิ้นกับฟันน่ะที่มันก็กระทบกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะตีกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็รักกันมาก <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักก็ถือว่าความรักยังมีความหวานชื่นอยู่นะอ่ะมาดูซิวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะให้ความรักเนี่ยหวานชื่นแบบ ให้มดตอมกันไปเลยนะทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น พระธนวันตรีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานความ อุดมสมบูรณ์นะความสมบูรณ์ในเรื่องของการมีเป้าหมายนะร่วมกันนะ ก็ค่อนข้างเชื่อมโยงกับไพ่ ทั้ง4ไม้ไพ่3ไม้อะไรก็ตามที่คิดกันเอาไว้หรือสัญญากันไว้นะก็ทำให้มันสำเร็จหรืออะไรทำไม่ได้ก็ต้องพูดคุยนะมันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยมีเป้าหมายอะไรบางอย่างร่วมกันก็ทำร่วมกันมันจะเกิดความสุขทำร่วมกันแล้วมันจะเกิดการคุยกันมากยิ่งขึ้นและเมื่อสำเร็จร่วมกันแล้วมันทำให้มันเหมือนเกิดความ เหนียวแน่นในเรื่องของความรักเปอร์เซ็นต์นะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างดีกว่าที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปอ่ะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระราหู โหดมากนะทำไมขึ้นเป็นพระราหูเนี่ยนะไพ่ขึ้นพลังงานของความงอนนะอารมณ์นะครับความใจร้อนนะที่มันเหมือนบางอย่างไม่อยากพูดอ่ะทำไมไม่มางอทำไมไม่มางอนทำไมไม่มาง้อล่ะงอนแล้วทำไมไม่ง้องอนแล้วทำไมไม่เข้ามาหานะมีอัตตาตัวตนจนเกินไปนะ คือบางทีก็ลองเสียลุกดูบ้างหรือบางทีก็ต้องยอมกันบ้างนะเพื่อจะสยบปัญหาที่มันไม่มากจนเกินไปนะ รู้สึกแบบเฮ้ยตอนนี้ฉัน งอนจังเลยอ่ะก็บอกไปฉันงอนนะมาง้อหน่อยพูดมั่งก็ได้นะบางสิ่งบางอย่างมันไม่เสียฟอร์มหรอกนะมันเป็นสิ่งที่คุณบอกความต้องการของคุณออกไปหรือ คู่ของคุณเขาบอกความต้องการ กับคุณออกไปเนี่ยมันก็เหมือนมันเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะบางทีมันไม่เป็นการละเลยความรู้สึกหรอกแต่บางทีไม่รู้จริงๆมันก็มีนะ ไม่ใช่ว่าคนมันจะไม่รักกันคนมันรักกันแล้วเปอร์เซ็นต์คุณเยอะด้วยก็อย่าทำให้มันเสียเปอร์เซ็นต์จะดีกว่านะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของการงานกันต่อนะคนเกิดอังคารการงานเป็นอย่างไรนะสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับ สำหรับคนที่กำลังหางาน ไพ่ขึ้นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไพ่ไม้เนี่ยขึ้นเป็น3ใบและอยู่ในตำแหน่งซึ่งมันเกิดจากทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะทำให้อนาคตคุณดีด้วยนะในเรื่องของการเริ่มต้นการวางแผนไพ่ขึ้นเป็น3ไม้นะในเรื่องของการมองหาให้ เหมือนเป็นการก้าวเดินเพื่อที่จะ คว้าโอกาสในเรื่องของการงานนะคว้าโอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะไพ่ขึ้น4ไม้ด้วยคือการเริ่มต้นนะเล็กๆจุดเริ่มต้นนะการพัฒนาตัวเองซึ่งมันเกิดจากอดีตที่คุณมีการวางแผนเอาไว้แล้วหรือว่ามีการลงมือลงแรงไปแล้วนะไพ่ขึ้นเป็น8เหรียญเนี่ยคือมันมีการลงมือลงแรงการกระทำด้วยความตั้งมั่นความตั้งใจเพื่อจะให้ได้อนาคตในไพ่ขึ้น Wheel of Fortune เพื่อจะให้อนาคตของคุณเนี่ยมันเกิดความสำเร็จเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ของเกณฑ์ที่จะได้งานอยู่ที่ 80% โอกาสดีมากๆนะเพราะว่าไพ่อนาคตขึ้นเป็น The Empress ความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกสรรจะทำงานแบบไหนก็ตามที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ได้เต็มร้อยไปเลยนะจะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระกัสยปะและภรรยานะครับไพ่ขึ้นศูนย์กลางนะในเรื่องของ การ ดูคนนะดูคนดู ผู้ที่คุณจะไปสัมภาษณ์ดูคนที่ไปสัมภาษณ์ดูงานที่ไปนะครับว่าเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำนะครับอะไรที่ควรเสริมอะไรที่ไม่ควรเสริมนะมันเป็นเหมือนการที่คุณดูกาลเทศะในการกระทำงานนั้นๆนะครับแล้วก็มีการเสริมความรู้ทักษะต่างๆในงานนั้นที่คุณจะไปทำศึกษาให้เยอะๆนะครับทำให้มันถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะเพราะในตำแหน่งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปขึ้นเป็น Empress อยู่แล้วนะมันเหมือนคุณต้องใส่ใจในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆจะช่วยที่จะหนุนนำนะให้ในเรื่องของการงานมันเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลด ไพ่ขึ้นเป็นเฉลิมฉลองนะครับในเรื่องของ โอกาสที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดเนี่ยมันอยู่ที่นะ ไพ่ขึ้นปาร์ตี้นะ อย่าหลงระเริงนะใครมีนะเรื่องปาร์ตี้ใครมีเรื่องเพื่อนชวนไปนู่นไปนี่ไปนั่นช่วงนี้นะระวังนะมันไม่เผลอเรอไม่ได้ไปสนใจกับ ชีวิตไม่ได้สนใจกับความสำเร็จนะครับมัวจะหลงระเริงกับอะไรก็ไม่รู้นะระวังให้ดีเหมือนกันมันเหมือน ใครเป็นสายปาร์ตี้ใครเป็นสายเที่ยวใครเป็นสายไปนู่นไปนี่นะก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดได้เหมือนกันโอกาสเหมือนจะได้นะบางทีคนไปปาร์ตี้ดึกๆดื่นตื่นมาโอ้เที่ยงแล้ว <laughs> ถ้าเป็นเนี่ยก็ต้องลดละเลิกถ้าไม่เป็นยิ่งดีไพ่ขึ้นเตือนสำหรับคนที่เป็นนะครับเพราะสมมุติถ้าคุณไปสัมภาษณ์8 โมงแล้วคุณตื่นเที่ยงนะมันทันไหมล่ะ มันทำให้มันเกิดปัญหาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานมันก็ลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีงานกันบ้างดีกว่านะครับจะเป็นทั้งคนที่ทำงานประจำแล้วก็ทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับมาฟังพร้อมๆกันเลยนะ ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือว่าราชการในช่วงนี้เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านเป็นช่วงที่สร้างความก้าวหน้านะเป็นช่วงที่เอาใจหัวหน้างาน ก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อนเหมือนกันนะครับในเรื่องคนที่ ทำงานช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องแบบใส่ใจลงลึกละเอียดเยอะๆเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบ ผู้ใหญ่จับตามองอ่ะผู้ใหญ่จับตามองเพื่อจะเกิดความสำเร็จส่วนในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เป็นช่วงขยับขยายนะช่วงเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หากคุณคิดว่าจะเสริมนะทำธุรกิจเพิ่มทำได้ไหมทำได้ดูสิเนี่ยไพ่ขึ้นมาทำในปัจจุบันได้เลยเพราะเป็นได้ทั้งเนี่ยไพ่ขึ้น3ไม้แล้วก็4ไม้นะคิดอะไรก็ทำเลยนะเพราะว่า4ไม้เนี่ยมันเป็นในความหมายที่ สร้างธุรกิจ การเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆแล้วก็ต่อเติบโตนะในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะ สร้างสรรค์ทำอะไรมากกว่านะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานล่ะคนที่ ทำงานประจำเนี่ยนะเพื่อนร่วมงานดีนะแต่ก็ระวังเรื่องคำพูดเหมือนกันบางทีพูดอะไรโดยที่ไม่ได้คิดพูดอะไรโดยที่ไม่ได้ สนใจคนรอบข้างเนี่ยมีผลกระทบเหมือนกันกับเพื่อนร่วมงานทำให้มันไม่ค่อยถูกใจถูกชะตากันนะแต่ก็ส่วนใหญ่ๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณทำเองสร้างเองแล้วทำได้เองมากกว่าไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรใครเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องไปมีปัญหาใครนะไม่ดีหรอกเพราะมันจะเกิดความ toxic เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้นะครับรวมไปถึงนะสำหรับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในเรื่องของลูกค้านะในเรื่องของ คนที่คุณไปดิวธุรกิจในช่วงนี้เป็นเรื่องของการต่อยอดที่ดีนะเป็นเรื่องของการที่จะคุยอะไรก็ตามต้องเอาใจหน่อยเอาใจลูกค้าหน่อยเอาใจคนที่จะมาดิวหุ้นส่วนร่วมกันได้เนี่ยมันก็เป็นในจุดที่ ต้องใช้ความพยายามหน่อยแต่ถามว่าไปได้ดีไหมไปได้ดีแต่มันเหมือน ต้องน้อมตัวเองลงมา ต้องลดอัตราตัวเองหน่อยอ่ะมันจะได้ ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับ ในจุดตำแหน่งของหัวหน้าคนที่ทำงานนะ ราชการก็ดีนะคนที่ทำเกี่ยวกับ งานประจำก็ดีเนี่ย ดีนะในเรื่องหัวหน้าเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะ The Empress นี่คืออะไร The Empress คือความอุดมสมบูรณ์หัวหน้าเอาใจนะหรือคุณต้องเอาใจหัวหน้าด้วยในช่วงนี้นะมันเป็นสิ่งที่เมื่อคุณเอาใจหรือเข้าหาหัวหน้าบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ มันเกิดการเข้าใจใน สิ่งที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นหากคุณอยากจะได้ความก้าวหน้ามากขึ้น นะครับมันเป็นเหมือนการ สร้าง ทักษะหรือทำให้ผลงานมันเห็นเป็นประจักษ์ต่อหัวหน้างานนะต่อคนรอบข้างมันยิ่งทำให้เสริมสร้างนะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะและนำให้ความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วยเช่นกันรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยหุ้นส่วนเป็นยังไง หุ้นส่วนดีนะจริงๆแล้วหุ้นส่วนเหมือนมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาเสนอคุณด้วยซ้ำไปหรือว่าคุณจะระดมทุนหรือหาหุ้นส่วนใหม่ๆก็จะมีคนมาร่วมลงทุนแล้วก็ มีการ สร้างโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยได้ดีด้วยซ้ำไปนะครับอยู่ที่คุณเนี่ยต้องใช้ความมั่นใจให้เกิดขึ้นหรือว่าคุณมีดีอะไรนะก็เหมือนเป็นการสร้างแผนวางแผนนะแล้วระดมทุนหรือว่า สานต่อทำธุรกิจลงมือทำเลยนะเพราะว่าหุ้นส่วนก็ค่อนข้างที่จะ คอยสนับสนุนคอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์นะเกณฑ์งานเติบโตนะครับอยู่ที่ 80% นะทั้งคนทำงานประจำทั้งคนทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะถือว่า สูงไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้ววิธีการอะไรที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ธุรกิจเติบโตเป็น 100% เลยทำยังไงดูซิ นะไพ่ขึ้นเป็นกามเทพและนางราตรีนะครับ นางราตรีนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเข้าหานะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันเป็นเหมือนการที่ต้องสร้าง connection สร้าง คนนะสร้างคนการเข้าหาคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนนะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานคนรอบข้างมันเป็นเหมือนการเอาใจคนรอบข้างเยอะๆเป็นสิ่งที่จะเป็นเหมือนไม้ต่อนะให้คุณเกิดความเติบโตนะให้เกิดความสำเร็จนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่สำเร็จได้ด้วยตัวของคุณตัวคนเดียวนะมันก็ต้องมีความอ้างอิงกับคนรอบข้างด้วยเพื่อจะให้มันสมหวังดังใจมากยิ่งขึ้นอ่ะเรามาดูซิสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลด เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นความลับ มีอะไรผิดพลาดมีอะไรที่ต้องแก้ไขก็จงทำอย่าปิดเงียบอย่าละเลยมันทำให้ความผิดพลาดเล็กๆทำให้เป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ได้นะทุกอย่างมันต้องทำให้เรียบร้อยนะครับก็ต้องระวังให้ดีหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบพยายามจะปิดพยายามจะไม่บอกใครหรือปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นคุณไม่ไปปรึกษาในทีมงานของคุณไม่ปรึกษาหัวหน้างานของคุณเนี่ยพยายามจะกลบความผิดตัวเองเนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะตรงนี้มันทำให้มันเสียเครดิตนะกับ งานของคุณมันจะไม่มีใครแบบไว้ใจคุณเลยอะอย่างเช่นเวลาคุณจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างคุณคิดไอเดียสร้างผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างมาหรือว่าคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยแล้วคุณทำแล้วมันมีความผิดพลาดเล็กน้อยแล้วคุณแบบไม่อยากให้ใครรู้ว่าพอรู้แล้วปุ๊บต้องโดนว่าแน่เลยต้องโดนนู่นนี่นั่นแต่ถ้าปัญหามันเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีคนรู้ที่หลังเนี่ย นะคุณก็ เกิด ไม่มีใครไว้ใจคนนะไม่ไว้ใจคนแล้วแบบ ไม่พูดไม่บอก ทำให้เกิดความผิดพลาดนะหนักกว่าเดิมอีกนะมีอะไรก็พูดตรงๆดีกว่าแล้วก็ร่วมกันแก้ไขนะทุกคนผิดพลาดได้แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นความลับเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานที่มันจะเติบโตเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปได้ด้วยเช่นกันนะต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะครับในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็น8เหรียญแน่ไพ่ขึ้นเป็น8เหรียญในเรื่องของการกระทำและตำแหน่งของปัญหาด้วยนะคือการเงินช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนต้อง มีแต่ความคิดมีแต่ต้องตัดสินใจนะเรื่องใช้จ่ายมันค่อนข้างจะเยอะนะเยอะมากนะได้ใช้จ่ายตามใจใช้จ่าย นู่นนี่นั่น ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเพราะมีเรื่องจ่ายออกไปซะเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วแจกซะเยอะเนี่ยบางทีมันไม่คาดคิดคาดฝันด้วยนะของเสียของพังหรือว่าต้องไปลงทุนสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับมันเหมือนไม่ค่อยมีเก็บสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่มันออกไปซะเยอะด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ เกณฑ์การเงินนะครับในเรื่องของการเงินไม่ขาดมือเนี่ยอยู่ที่ 60% นะการเงินช่วงนี้มันมีเรื่องรายจ่ายเยอะจริงๆนะครับแต่ก็ถามว่าคุ้มค่ามันก็คุ้มแหละแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายออกไปเยอะเนี่ยมันก็ทำให้มันเหมือนหืดขึ้นคอเหมือนกันมันก็เหนื่อยเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะครับมาดูซิวิธีการนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินให้มัน ไม่ขาดมือมีเงินเพิ่มขึ้นทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยการที่จะเสริมการที่จะเพิ่มนะครับในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูเรื่องของรายจ่ายนะดูเรื่องของความปรารถนานะดูเรื่องของกิเลสตรงตัวคุณนี่แหละว่าบางทีเรื่องรายจ่ายต่างๆมันมากับความชอบเนี่ยใครชอบซื้ออะไรเยอะๆซื้ออะไรมากๆเกินความจำเป็นจนเกินไปเนี่ยก็ต้องลดละเลิกบางสิ่งบางอย่างไปบ้างนะมันจะได้ไม่สะสมรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต้อง ระวังสิ่งที่ต้องระวังทำให้เปอร์เซ็นต์มันลดหนักไปกว่าเดิมมันจะเป็นอะไร ไพ่ขึ้นเป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องของรายจ่ายที่มันพอมันเกิดจากการกระทำของคุณเองบางทีมันเกิดจากความเผลอเรอการจ่ายนู่นนี่นั่นแล้วมันเกิดความเสียหายหรือไปทำอะไรบางอย่างเสียหายเกิดขึ้นนะโดยที่คุณไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดีเนี่ยระวังมันมากับคนมันมากับคนยืมเงินด้วยนะยิ่งเงินไม่ค่อยมีไปคนช่วยเหลือมีคนความช่วยเหลือเนี่ยมันยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์คุณลดมากขึ้นช่วงนี้ก็อย่าใจบุญจนเกินไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวมันก็เกิดความลำบากนะทั้งกายและใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศนะมันเหมือนว่าถ้าหากช่วงนี้คุณมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นเยอะนะครับมันทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรงต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้อง ดูแลสุขภาพทานอาหารให้ครบ5หมู่เยอะๆแต่ถามว่าเป็นหนักไหมไม่ได้เป็นหนักเพียงแค่ต้องระวังสภาพอากาศหรือใครเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ต้องระวังให้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูที่ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับไพ่ขึ้นพระอังคารทันทีเลยนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของตรงตำแหน่งของเจ้าชะตาพอดีดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมุ่งมั่นคุณตั้งใจชาว คนเกิดวันอังคารเนี่ยนะเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่แกร่งเป็นนักรบนะสู้ฝ่าฟันได้ทุกเรื่องทุกอย่างไม่ว่าคุณคิดอะไรก็จงทำนะด้วยความตั้งใจด้วยความที่ลุยไปข้างหน้านะเป็นนักรบแล้วก็ต้องสู้ให้เต็มที่สู้ให้เข้มแข็งและไม่มีอะไรที่จะเอาชนะคุณได้หรอกหากคุณตั้งใจจริงนะครับ สองไพ่คือในเรื่องของนิรันดร์บรรพตนะเทพสุดานะคือนิรันดร์บรรพตเนี่ยเป็นพลังงานของความเก่งพลังงานของความที่ มีทักษะศิลปะอาชีพเรื่องต่างๆสามารถศึกษาสามารถเรียนรู้ทำอะไรก็ตามที่มันเกิดสร้างผลกำไรได้แล้วช่วงนี้คุณคิดอะไรก็ตามนะทำให้เต็มที่อยากที่จะลังเลอยากที่จะไม่เอาทำดีไหมนู่นนี่นั่นมันทำให้ไม่สามารถจะเริ่มต้นอะไรเลยหากคุณไม่เริ่มลงมือทำอย่าลังเลที่จะคิดนะว่ามันจะไม่สำเร็จหรือเปล่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าจงทำให้เต็มที่และทุกอย่างจะเป็นได้ดั่งใจตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ